สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะแม่น้อยก็จะมา อัปเดตกรงของเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ ช่วงนี้ก็ ก็ใกล้แล้วค่ะเหลืออีกนิดเดียวนะคะเนี่ยค่ะ เหลืออีกนิดเดียวค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพราะว่างบประมาณที่ท่านผู้ใหญ่ใจดี จากแดนไกลได้ให้แม่น้อยได้ทำนะคะก็ หมดพอดีค่ะหมดพอดีกับที่ได้ซื้อของมานะคะเหลือเหลือไอ้ตัวข้างหน้าค่ะตัวข้างหน้าที่แม่น้อยต้อง ต้องได้ไปซื้อ ผ้าใบกันฝนนะคะเพื่อเพื่อที่จะไม่ให้ฝนสาดนะคะ เนี่ยค่ะทุกท่านดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะเม้นมาได้นะคะเดี๋ยวแม่น้อย จะให้ช่างปรับปรุงให้ค่ะเนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะคะแม่น้อยแม่น้อยอยากจะทาสีนะคะจะได้แบบดูดีจะได้สวยงามนะคะแต่ว่าด้วยความที่ งบประมาณ น่าจะไม่พอนะคะเพราะว่ายังเหลือผ้าใบผ้ากันฝนอีกอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะหลังจากที่ดูกรงแล้วนะคะแม่น้อยก็พาทุกท่านค่ะ มาชมเด็กปั๊มนะคะจะมีน้องบุญโฮมนะคะน้องบุญโฮมบุญกฐินแล้วก็น้องบุญพระป่านะคะ เด็กๆก็สดชื่นเหมือนเดิมค่ะช่วงนี้ค่ะ ก็รอแค่ วัคซีนนั่นนะคะเข็มที่สองนะคะกินอิ่มนอนหลับสบายนะคะนอนแบบมีความสุขมาก ถ้าเห็นแม่นี่ก็เรียกเรียกที่จะกินอย่างเดียวนะคะ <laughs> หิวบ่อยนะคะเจียวจ้าวเจียวจ้านะคะเสียงโอ้ ได้ยินเสียงเนี่ยสุดยอดเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะคะแม่น้อยเอามาให้ชมค่ะเพราะว่ากรงของพี่ๆ พี่ๆสามบุญนะคะกรงนี้จะมีทั้งหมดแปดตัวนะคะจะมีแสงแดดอ่อนๆนะคะเข้ามาในกรงพอดีพอดีกับที่พี่กุ๊กไก่บอกว่า ช่วงนี้ช่วงช่วงเช้าตรงนี้จะแสงแดดจะ ไปถึงกรงเล็กๆแล้วก็กรงฝั่งโน้นนิดนึงนะคะก็จะพอดีนะคะที่พี่กุ๊กไก่ว่าเด็กๆจะได้รับแสงแดดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะพี่กุ๊กไก่ค่ะเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะตอนเช้าค่ะถ้าได้ไปอยู่ที่กรงใหญ่นะคะเด็กๆก็จะ มีที่อ่ามามาอยู่ตรงแสงแดดก็จะมีที่ให้ให้เด็กๆได้ตากแดดนะคะคือพอดีพอดีนะคะแม่น้อยก็ทำแบบว่า มีชั้นให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะบ่ายๆมาก็หิวอีกแล้ว <laughs> ก็ให้กินอีกรอบนะคะเพราะว่าเด็กนะคะเด็กกินเก่งมากเลยค่ะ อร่อยอร่อยหรือเปล่าหรือว่าหิวหรือว่ากำลังเจริญเติบโตคะ เออเด็กๆค่ะ ให้กินเต็มที่นะคะ เวลาเขาหิวเราก็ให้กินเต็มที่ เอ่อแล้วก็น้องเอ่อบุญชูค่ะ จะเป็นฝั่งฝั่งนู้นก็จะเป็นน้องบุญชู แล้วก็น้องบุญเงิน บุญทอง แล้วก็บุญถึงแล้วก็บุญถมนะคะ ฝั่งนู้นก็กำลังโตเหมือนกันค่ะ ก็นอนหลับพักผ่อนกันนะคะ พี่ๆทั้งสองกรงค่ะ ก็เอาบรรยากาศนะคะ ช่วงที่บรรยากาศที่กรงค่ะกำลังจะเสร็จมาให้ทุกท่านได้ชมนะคะแม่น้อยมีเรื่องจะมาบอกนะคะ คือคุณคุณหมอที่ทางโรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ ยังไม่โทรมาหาแม่น้อยนะคะ confirm ว่าน้องเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่น้องได้ผ่าตัดอ่าแล้วก็ช่วงประมาณสักหกโมงหรือว่าทุ่มหนึ่งนะคะ ที่คุณหมอโทรมาเล่าอาการให้แม่น้อยฟังนะคะณตอนนี้ก็ยังไม่ไม่เห็นคุณหมอได้โทรมาเล่าอะไรให้ฟังนะคะ ก็เลยมาบอกกล่าวกับทุกๆท่านค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อยู่แดนไกลค่ะทำกรงให้เด็กๆแม่น้อยเห็นโอ้โห ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์ ไม่ว่าจะเป็นการชมคลิปเด็กๆบ้านสามบุญนะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะนี่ค่ะนี่จะเป็นน้องบุญโฮมนะคะอ่านี่ก็จะเป็นน้องบุญกฐินค่ะกำลังน่ารักเลยนะคะเนี่ยค่ะตาดำๆของแม่น้อยนะคะ เลี้ยงแล้วก็รักค่ะ ไม่คิดว่าจะได้เด็กมาเพิ่มเร็วขนาดนี้นะคะ แป๊บเดียวนะคะสิบเจ็ดตัว แป๊บเดียวสิบเจ็ดตัวนะคะ โอ้มาเร็วมากนะคะ มาเร็วก็อยู่กับแม่น้อยนานๆค่ะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะ